สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วเราอยู่ที่
guitar สยาม review นะครับ
ใช่วันนี้ก็อยู่กันเหมือนเดิมครับผมกับคุณขวัญนะฮะ
ที่ ครับ
ที่เดิมครับวันนี้อยู่ที่ Music City
ครับจะพูดว่า City Music ซะละ
เซ็นทรัลพระราม 9 City Music
<laughs> เอ๊ะมันชื่ออะไรกันแน่
Music City Music City ครับ
โอเค Music City นะครับ
ก็เซ็นทรัลพระราม9 ทำเลดีเลยครับ
ฮะ
ใจกลางเมือง
แต่วันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งวันนี้ชื่อรุ่นว่า Royal
Royal
นะครับ จุดเด่นเลยรุ่นนี้ที่เห็นมาชัดเลยคือ Finish เป็น Sunburst นะครับ Sunburst นะครับ
ไม้หน้าครับ Sunburst
เดี๋ยวมาดูสเปค แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นกีตาร์ All Solid นะครับ All Solid เดี๋ยวส่องดูซิ
ใช่
โอเค ข้างใน All Solid แน่นอนเช็คแล้ว
ใช่
โอเคครับ
คุณขวัญชมไม้หลังกันดีกว่า
ตัวนี้ไม้หลังนะครับเป็น
เป็น rosewood สเปคคร่าวๆเหมือนเดิมครับลูกบิด Grover ratio 18:1
ครับ ครับ
คอเป็นมะฮอกกานีครับ แต่ตัวนี้จะย้อมออกแดงๆเพื่อให้รับกับไม้หน้า ให้รับกับไม้หลังด้วย
ไม้หลังด้วย ไม้หลังนี้จะสีเข้มหน่อยนะครับ
ตัวคอจะย้อม และ คือจะเรียกว่าย้อมไม่ใช่แลกเกอร์ก็จะออกแดงๆนิดนึง
ครับผม
ใช่จะสีเข้มกว่าตัว
ครับ
Öhlins fingerboard กับ bridge ก็เหมือนเดิมครับ เป็น rosewood
ครับ
แล้วก็ตรง
แต่ตรงส่วน binding ตัวนี้จะเป็นครีมเพื่อให้มันรับกับ
เป็นครีม ใช่ แล้วก็ต
ตัว Sunburst นะครับ
รง dot เป็น dot abalone
เป็น dot เป็น dot ปกตินะครับ
fret ขนาด fret ก็โอเคอยู่นะ
ครับ fret
ใช่
ปกติครับ ปกติเลย
นะฮะ
ก
โอ้ยสวยว่ะ
็ Nut saddle เหมือนเดิมครับเป็น Touch Q
ทัชคีเหมือนเดิม
นะครับ
เป็นไงบ้างกับตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ที่น่าสนใจคุณหวัน
น่าสนใจตัวนี้เล่นง่ายครับ touching จากโรงงานมาเล่นง่ายจะได้ดูไปบ้างแล้วช่วงต้นนะครับ แบบไม่ต้อง set up อะไรเลยแต่ว่าสายอาจจะเป็นเบอร์เล็กหน่อยนะครับ
ผมว่าน่าจะ11นะสเปคเพราะว่า EXP ของ acoustic มันมีแค่11มั้ง
อ๋อเป็น EXP ใช่ไหมครับโอเค EXP สายโค้ดของ
EXP ครับเป็น EXP
DAT นะครับมาพร้อมกับกีตาร์นะครับแล้วก็ปิกอัพตัวนี้จะเหมือนกับรุ่
เอาเลย
นออรีเลยก็คือ
ก็จะเป็น Prefix Plus T
รายละเอียดก็ลองชมได้ในคลิปรุ่น
ลองว่างๆแวะมาลองกันครับแล้วก็ตัวนี้มันจะมีราคาที่แตกต่างจากตัวออลินอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันจะแพงกว่าประมาณ
ครับ
2,000 ครับ
ครับ
ค่าขวานค่าอะไรเงี้ยแหละรถบุตัดยาก อะไร รถบุแพงกว่าอยู่แล้วก็ราคาตั้งตอนนี้ตัวแทนบอกว่า
<laughs>
20,000 บาทครับ
ครับพร้อม hard case แล้วก็พร้อมกับปิกอัพด้วยปิกอัพ
ราคาพร้อม hard case ด้วย ใช่
Prefix Plus T นะครับ
แต่สวยนะตัวนี้สวยสวยด้านหลัง
นะ ใช่แต่นี่คือราคาตั้งนะครับซึ่งจริงแล้วมีราคาพิเศษอีกเยอะผมบอกว่ามาจาก
ใช่ครับ ใช่แล้ว
GuitarSiam ดูแล้วกันนะฮะ
ก็จะได้ลดนิดหน่อยครับจาก 20,000 เป็น 22,000 อะไรเงี้ยครับ
ครับ
<laughs> ดีปะวะ
<laughs> โอเคตอนนี้ก็ฮาร์ดแวร์อะไรเป็นสีทองนะครับเหมือนรุ่นที่แล้วจริงๆแล้วตัวนี้ผมชอบลายไม้หน้าค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวถ้าเกิดได้ดูในรูปแล้วก็
ครับ จะบอกว่าเห็นสีส้มไม่คิดถึงน้องคนเสื้อส้มคนนั้นแหละเขาเมื่อกี้ผมเจอเขาน้องคนใส่แว่นที่ Music City นะครับเจอหน้าผมบอกว่าอ๋อพี่กิตปะครับบอกครับใช่ครับตอนผมเดินมาเขาก็ผมก็กูดังแล้ว
ครับ ครับบอกทำไมพี่กิตอ้วนจังเลยครับ
ไม่ใช่เฮ้ยแต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนิดนึง เขาบอกว่าชอบอันนี้น้องเขาพูดเองนะผมไม่ได้ตัดแต่งเรื่องนะเขาบอกว่าชอบ review GuitarSiam พี่กิตพี่แหวนมากครับบอกทำไมอ่ะ บอกพี่กวนตีนนี่ครับ ผมเออมันชมหรือมันด่าว่าอะไรแต่น้องเขาหน้าตายิ้มแย้มแสดงว่าชอบจริงๆชอบจริง
พนักงานที่นี่ทุกคนน่ารักครับน่ารัก
น่ารักมาก ครับ ห้องนี้
ฮะ
ผมถูกใจตัวนี้
ครับ
Seagull รุ่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละน่าจะรุ่นค่อนข้าง top อะครับ
ฮะ นิดหนึ่งนะ
เป็น Artist Series แล้วก็โกแดงตัวนุชเป็น
ครับ
Multiac Steel String สายเหล็ก
ใช่ ผมถูกใจไอ้นี่ครับ
สีน้ำตาลอ่ะ
<laughs> มีอยู่ที่บ้านหนึ่งตัวนะครับ
อันนี้เขาย้อมป่ะหรือยังไง
อ่า
ไม่ย้อมนะ
ใช่ครับ
สีน้ำตาลเชียว
แล้วก็ถูกใจแอมนี้ด้วย
นะครับ โรแลนด์
นะครับ
สำหรับท่านที่มา Music City ครับเรามี สินค้าให้เลือกชมทางร้านมีสินค้าให้เลือกชมเยอะมากนะครับบอสมีทุกรุ่นครับ
ครับ
ตู้แอมโรแลนด์ system เดี๋ยวเรามีเวลาเรามา review กันครับแล้วก็
เดี๋ยวมาดูกัน
ช่วงนี้เราเอากีตาร์ก่อน
ครับเมื่อกี้เราดูสเปคกันมาแล้วเดี๋ยวลองมาฟังเสียงของเจ้า
พูดถึงสเปคมาแล้ว
Royal Everest
เอาแบบนี้
อืม
เพลงแรกนี่อยากขี่ม้าไปเลยนะครับเมื่อกี้
<laughs> ใส่กุ้งกิ้งเลยทีเดียว
อ่า
เดี๋ยวลอง finger picking บ้างดีกว่า
อ่า
คราวนี้ country เลยดีกว่านะครับ
คันทรีเลย
เป็นกีตาร์ที่เล่นง่ายเลยทีเดียวตัวหนึ่งนะครับ
ง่ายครับ
setup ค่อนข้างง่าย
สิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวออลีนกับตัวเนี้ยผมว่า
ครับ
อันนี้รู้สึกเป็นปะวะไม่รู้นะ รู้สึกว่ามัน warm ขึ้นมานิดนึง
ผมว่าความที่ไม้หลังมันต่างกัน
ใช่
ไม้หลังมันต่างกันครับ
นิดเดียวนะแบบใช่ ตัวนี้ครับก็ที่คุณหวานลองไปแล้ว
เดี๋ยวลองอีกอย่างเนี่ยลองเกาแบบปกติบ้างนะ <laughs>
หวานๆเลย
ไม่เยอะมากนะฮะ
อยากฟังเสียงเบสที่แสบดาร์กมากเลย คุณนะ
ชิลไปเลยที เดียวดีครับมันค่อนข้างฟุ้งเลยทีเดียวจากที่ลองนะครับ
sustain ดีนะ sustain ดี
ชอบเหมือนกันนะเนี่ยไม้หลังเป็น rosewood เนี่ยน่าสนใจมาก
สเปคจากโรงงาน ลืมบอกราคาตัวนี้ 20,000 บาทแต่คุณภาพผมว่าราคาตั้ง
ครับ ราคาตั้งนะพร้อม hard case พร้อมกับปิกอัพด้วย
20,000 บาท ดูองค์ประกอบครับเวลาซื้อกีตาร์ 20,000 บาทคุณได้กีตาร์1ตัว All Solid นะ Pick Up Fishman Prefix Plus T
ครับ ครับ tuner ด้วย
คุณได้ มี tuner
อ่า
คุณได้อะไรกันคุณได้ hard case
และ hard case
นะครับแล้วเสียงก็ถือว่าคุ้มราคา
ครับ
นะครับ
ธีระ
ฝากด้วยครับ Everest รุ่น
ได้ครับ
Royal ครับ
ครับไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ